ข้อห้าสิบครับโอมีเงินจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งจะซื้อปากกาแบบที่เขาชอบได้แปดด้ามพอดี นะครับเอาล่ะแต่ถ้าทางร้านลดราคาลงแท่งละสามบาท เงินที่โอมีนั้นน่ะ จะซื้อได้เพิ่มขึ้นสองด้ามแปลว่าจะซื้อได้กี่ด้าม สิบด้าม สับสนตรงนี้ไหมครับ เออโอเคอยากรู้ว่าโอมีเงินกี่บาท เราก็เลยสมมุติ ราคาปกติของปากกานะครับ ราคาปากกา แท่งละ เออปากกาต้องเป็นด้าม ด้ามละ x บาท เนี่ย ราคาตามปกติของมันนะถ้าไม่ลดราคานะ เออ ซึ่งจะซื้อได้ เงินที่มีนะครับ จะซื้อได้ แปดด้าม เพราะฉะนั้นแสดงว่าเงินที่มี เงินที่โอมี ก็ต้องเป็น แปดเท่า ของราคาปากกาถูกไหม แปด x อ่า แต่ถ้า ราคาลดลงแท่งละสามบาทด้ามละสามบาท ราคาลดลง ด้ามละสามบาท ปากกาจะราคาด้ามละ x ลบสามบาทป่ะ เขาบอกว่าจะซื้อได้เพิ่มมาอีกสองด้าม เงินจำนวนเดิมมันน่ะ เงินที่โอมีจะซื้อได้ จากเดิมซื้อได้แปดอันนี้เพิ่มได้มาอีกสองด้าม จะซื้อได้สิบด้าม แสดงว่าเงินที่โอมี ในเมื่อซื้อซื้อได้สิบด้ามพอดีเลยนะครับ เงินที่โอมีก็ต้องเป็นสิบเท่าของราคาปากกาถูกป่ะ งงงไหมครับ เออ เงินที่โอมีจึงเท่ากับสิบคูณด้วย x ลบสาม โอเค ดังนั้นเจ้าสองบรรทัดนี้ครับ มันคือเงินจำนวนเดียวกันไหม มันคือเงินจำนวนเดียวกันป่ะ เออ มันคือเงินที่โอมีอยู่เหมือนกันอะนะ เพราะฉะนั้นสองบรรทัดนี้ต้องเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิบคูณ x ลบสาม นี่คือเงินที่โอมีนะครับ ต้องไปเท่ากับ แปด x ด้วย คูณแจกแจง สิบ x ลบสามสิบเท่ากับ แปด x อ่ะทีนี้ขอใช้สีเดียวกันเลยนะครับ สิบ x ลบ แปด x เนี่ยย้ายข้ามฝั่งไปก็ไปเป็นลบนะ ลบสามสิบ ย้ายข้ามมาก็เป็นสามสิบ สอง x เท่ากับสามสิบ x เดียว เท่ากับสิบห้า โจทย์ถามว่าโอมีเงินเท่าไหร่ โอมีเงินใช้ตรงนี้มาคิดก็ได้ครับ แปด x ก็สะดวกดี นะโอมีเงินเท่ากับ แปด x ก็แปดคูณสิบห้า ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท